ออกมาตอบออกมาชี้แจงแบบด่วนๆเลยพี่น้องครับผมสำหรับอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำแจ้งเหตุแบบด่วนเลยเพิ่นว่าจังสั่นพี่น้องครับผมสำหรับการเกิดอุบัติเหตุของรถแดนเซอร์ของลำไยไหทองคำและอัปเดตล่าสุดพี่น้องครับผมเพิ่นบอกว่าทุกคนปลอดภัยดีแต่ว่ารถเนี่ยพังยับเพิ่นว่าจังสั่นพี่น้องครับเรื่องราวเป็นแบบใดปะจิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานนุ่มเจียระพี่น้องครับนี่ต้องบอกว่าเป็นการแจ้งเหตุด่วนเลยนะครับผมเพิ่งเกิดขึ้นเลยสำหรับเรื่องเล่าของแดนเซอร์ของลำไยไหทองคำพี่น้องครับผมเมื่อเหตุจบแล้วพี่น้องเด้อนุ่มเจียระมีบรรยากาศอัปเดตพร้อมนะครับผมเพราะว่าอย่างนะฮะอาจารย์ประจักษ์ชัยออกมาว่าจังสี่พี่น้องครับนี่เกิดเหตุพี่น้องครับผมรถทีมโปรดักชั่นเออเออไม่เกิดเหตุรถแดนเซอร์ของลำไยไหทองคำพี่น้องครับผมที่เกิดอุบัติเหตุนะฮะอยู่บริเวณอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะครับมันเป็นจังใดล่ะบัดที่นี่เพิ่นบอกว่าจังสี่พี่น้องครับผมถนนกำลังก่อสร้างไฟกระพริบคนขับรถบ่ชินทางดีว่ามีรถตู้สำรองหลายคันขอบพระคุณทุกคนในความห่วงใยเด้อท่านเจ้าภาพทุกพื้นที่สบายใจได้ครับผมและก็แฮชแท็กบอกว่าแดนเซอร์ลำไยปลอดภัยสุขุสุขคนพี่น้องครับปาดคือต้องบอกว่าหน้ารถนี่พังยับเลยพี่น้องครับผมแล้วก็เอ่อ หลายผู้หลายคนกะเข้าไปแสดงความห่วงหยอกห่วงใยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับข่าวข้าวนี่กะกะเอ่อต้องบอกว่าเมื่อคืนนี่ทุกคนตกใจแห้งพี่น้องครับผมจนเนี่ยพี่น้องครับบัดที่นี่แน่นอนพี่น้องครับอาการของแต่ละคนเป็นจังไดนะฮะสำหรับอาการพี่น้องครับนี่เพิ่นว่าจังสี่นะครับผม แดนลำไยน้องอ้อมหูฉีกนิดหน่อยน้องแต่หัวโนคอเคล็ดเล็กน้อยเออมิ่นกับพลอยไม่มีแผลใดๆเต้นได้นี่แต่น้องแตรให้พัก ให้สร้างแต่งหน้าเต้นแทนนี่อาจารย์ประจักษ์ชัยอัปเดตล่าสุดพี่น้องครับผมละกะหลังจากนั้นพี่น้องครับผมมันก็บอกว่า พ่อทีมแดนเซอร์เอ่อฝ่ายยิ่งนี่เกิดอุบัติเหตุนะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เรียกทีมแดนเซอร์ชายเสริมทัพเลยนะฮะบ่ว่าจะเป็นพี่พี่นนท์ครูเนต เจ อาร์ บอดน้องมิ้นน้องพลอยโอเคปกติน้องแต่กับน้องอ้อมพักสกรพอเจ็บคิงยูแอนนาสังลุยคือต้องบอกว่าพี่น้องครับผมลำไยเนาะกะกับมีงานแบบอย่างที่เขาเคยเห็นพี่น้องครับมีงานแบบวันหนึ่งวันละสองงานสามงานคือวิ่งงานทัวร์เลยนะฮะแล้วก็แดนเซอร์เพิ่นเนี่ยก็ไปในทุกๆพื้นที่คือกันพี่น้องครับผมบางเทื่อก็ไป standby รอเพิ่นว่าจังสันพี่น้องครับเมื่อเกิดเหตุเมื่อคืนนี้ถามว่าการแสดงผ่านพ้นไปด้วยดีบ่กับผ่านพ้นไปด้วยดีพี่น้องครับผมแต่บัดที่นี่นี่ เออ มาอัปเดตอาการล่าสุดดูพี่น้องครับผม อัปเดตอาการล่าสุดนะฮะนี่ อันนี้ อันนี้อัปเดตอาการล่าสุดนะครับผม อัปเดตอาการตอนนี้นะคะนี่ขอบพระคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะปลอดภัยทุกคนพ่อยเนี่ยหัวถลอกเออหัวโน พี่เบิร์ดไม่มีอาการอะไรพี่แตงหัวโนหัวโนข้อเคล็ดมิ้นแม็กเท่าส้นพี่อ้อมหูฉีกเย็บซีเข็มพี่น้องครับมาเบิ่งบรรยากาศไปพร้อมกันพี่น้องครับผมสำหรับบรรยากาศเพิ่นออกจากโรงพยาบาลกันก็น่าจะโอเคเนาะนี่เอาเมืองพี่น้องครับ
อาการค่ะ น้องพลอยหัวโนมีแผลเล็กน้อยค่ะที่หน้าผาก
พี่แตงหัวโนค่ะ แฮ่
ไปค่ะ
เย็บสี่เข็มนิดหน่อยค่ะ
อืม
โอเคค่ะ
ไม่เป็นไรครับ เป็นไปอีกห้าเพลงครับ ห้าเพลงเท่านั้น
ไม่เป็นไรครับลงแรงมาได้เลยครับ
ห้าเพลงเท่านั้น
ขาเป๋ครับ
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะค
ตอนนี้อาจจะห
ขอบคุณ
ะโอเค
ยิ่งหน่อย
ครับ
ได้ยากันมาทุกคนเลยแก้ปวด
ยาอยู่ในนี้
อืม
ขอทุกคนปลอดภัยก็ดีใจเอาโชว์หยอกโชว์ยาโชว์นั่นโชว์นี่ไปพี่น้องครับ โอเคนี่คือหายห่วงแล้วพี่น้องครับเพราะว่ายังโดยส่วนตัวหนุ่มจิระเนาะก็มีโอกาสได้คุยได้สัมภาษณ์ได้เจอได้เจอทีมแดนเซอร์ของลำไยไหทองคำทุกคนเลยนะฮะนี่แหละเพราะว่าสิเป็นทั้งพลอยทั้งแต่ทั้งมินทั้งอ้อมนะฮะเจอมาเลยรวมถึง เจ เจ เออ เจ อาร์ แล้วก็พี่ๆนะครับผมก็พอเห็นข่าวแล้วก็ตกใจพี่น้องครับผมนี่ก็ถือว่าทุกคนปลอดภัยดีพี่น้องครับบัดที่นี่อาจารย์ประจักษ์ชัยก็บอกออกมาวางสิพี่น้องครับผมเมื่อคืนเนาะสำหรับลำไยงานงิ้วอยู่ศรีขอรภูมิสุรินทร์เนี่ยก็ล้นสังกะสีคือเก่าพี่น้องครับ ห้าพัน กว่าคนว่าสันตัวเห็นบ่ทุกคนอาจสิทั้งทั้งไปให้กำลังใจทั้งตกใจว่าเอ๊ะเมื่อรถของแดนเซอร์ลำไยเกิดอุบัติเหตุสิมีอย่างเปลี่ยนแปลงบ่สุดท้ายแน่นอนพี่น้องครับความเป็นนายห้างประจักษ์ชัยหาน้องไหทองคำเพิ่นกับไปงานเสียหายเพิ่นกันลั่นงานไปจนจบงานจนได้ว่าสันตัวพี่น้องครับผมและก็มีเพิ่มเติมบอกว่าจังสี่พร้อมพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนี่เพิ่นเพิ่มเติมว่าเออพรุ่งนี้จองรถตู้อีกสามคันรับสมัครคนขับเพิ่มอีกหกคน คือประจักษ์ชัยอ่ะนึกออกปะอาจารย์ประจักษ์ชัยพี่น้องครับเฮ็ดไว้ทำไว้สู่ไว้ว่าสันตัวพี่น้องครับผมเอาแล้วก็ อัปเดตล่าสุดเลยนี่ล่าสุดของล่าสุดอีกโอ้ยเพิ่นอัปเดตแบบ ทุกๆชั่วโมง คอยนี่ถ้าเกิดคอยนี่ตามข่าวว่าท่านอีหลีถ้าเกิดคอยว่าอ่านข่าวเป็นแบบวินาทีต่อวินาทีคอยตามข่าวว่าท่านอีหลีสำหรับอาจารย์ประจักษ์ชัยพี่น้องครับเพิ่นอัปเดตเร็วๆนะฮะ ล่าสุดพี่น้องครับผมทีมลำไยปลอดภัยและไปต่อมิ้นพลอยไปเชียงใหม่แต่อ้อมบินบุรีรัมย์ดอนเมืองพักรักษาตัว สามถึงสี่ วันเชียงใหม่ใช้ทีมแดนชายสี่หญิงสองนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นภาพแบบยุลานแบบน่าจะเป็นร้านจิ้มจุ่มพี่น้องครับผมมีตำบักหอกตำบักฮวงมีข้าวหมูหยอกข้าวหมูย่างนะฮะเอาว่ากันไปแล้วก็ก็ ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่เห็นเราก็ตกใจขึ้นกันเมื่อคืนนี้พี่น้องครับผมแล้วก็สอบมาเนี่ยก็อัปเดตสู่หมู่เจ้าฟังสุขุสุขคนเลยพี่น้องเนาะเอาให้กำลังใจกันแล้วกันนะครับผมสำหรับไม่ว่าคนที่ได้รับบาดเจ็บกับพักรักษาตัวก่อนส่วนคนที่ไปต่อไว้ก็สู้กันต่อไปพี่น้องครับผมช่วงเวลากอบโกยช่วงเวลาเอ่อทำมาหากินนะฮะและก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงขาขึ้นเก้าปีสิบปีอินดี้สาวที่มีความยืนระยะยาวที่สุดก็ต้องบอกว่าเป็นลำไยไหทองคำพี่น้องครับโดยการดูแลและการบริหารงานโดยอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำนั่นเองนะครับผมน่ารักทุกคน อาจารย์ประจักษ์ชัยน่ารักมากกับหนุ่มจิระและก็กับอีกหลายผู้หลายคนทีมแดนเซอร์น้องๆทั้งชายทั้งหญิงกันน่ารักพี่น้องครับแล้วก็ตัวลำไยเองก็เป็นตาฮักนะฮะเจอกันทุกครั้งกะเป็นคนที่นอบน้อมมีมารยาทแล้วก็ทักทายสุขุสุขคนพี่น้องครับผมนี่แหละเนาะอีกหนึ่งและเรื่องเล่าที่มาบอกสู่กันฟังพี่น้องครับผมในมือนี้ตอนนี้นะฮะเอาทั้งหมดทั้งมวลกับรายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระจิระเล่นจิระเล่ามาสิเว่าสู่ฟังฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องจิระนำในเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ